โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่องของบังนูรูนโนหนึ่งกันอีกเช่นเคยต้นกับกับหน้าเกมการแก้แค้นของเคอีชากันอีกแล้วแล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมครับดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับต้นครับ มา
ようこそ、お客様。お待ちしておりました。
ประเดิมช่องใหม่กันไปแล้วเพื่อนๆครับช่องบังนูรูนมาแล้วจ้าบ้านแดงเพื่อนๆครับเพิ่งลงไปหนึ่งเกม กับเกมบินาท่าวินลูกรักของเราประเดิมช่องกันใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูกันได้แล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเพื่อนๆครับมากลับมาใน X กันหน่อยกับเกมนี้เพื่อนๆครับเวลาก็ตามนี้เลย สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีต่อเนื่องเลยเพื่อนๆครับมาอย่างไรก็แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด repost ให้บังกันด้วยขึ้นมาที่สองร้อยเปิดเทอร์โบเพื่อนๆครับไปสามสิบรอบ เกมนี้เวลาแตกมันแตกโหดน่ากลัวแต่เวลาไม่แตกมันก็ หนักเหมือนกับเกมอื่นๆ <laughs> วันแรกของเดือนมาดูว่าจะมี something อะไรบ้างไหมครับเพื่อนๆครับ
よくここまで。
ตอนนี้บางย้ายมาเล่นในยูฟ่านะ เพราะว่าแม็กต้องพักก่อน โอ้โหมันกินบางช่วงต้นเดือนคือหนักแบบกินไม่คายเพื่อนๆครับ <laughs> เลยต้องพักก่อนสักนิดนึงย้ายมายูฟ่ากันหน่อยเนาะ มาดูยูฟ่าจะจัดไอ้บังได้หรือเปล่าเพื่อนๆครับ ลายสวย แต่ไม่คอมโบว่ะ เอาหน่อยเพื่อน เค สอง โอ้ย ขอแบบเต็มจอแล้วก็คอมโบเอาตัวคูณนั่นหน่อยเร็ว โอเคไปเดี๋ยวลงมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบมันก็จะได้มีโอกาสสัก สองสามไม้เนาะ ไป สิ้นเดือนว่าหนักถ้าต้นเดือนหนักแล้วนี่โอ้โหหนักเลยนะทีเนี้ย
この瞬間を大切にしましょう。
<laughs> คือหนักไปหน้าเลยนะ ไอ้ปันที่ว่าทรงดีทรงเหมือนดีแต่เด็กเหมือนเดิมไม่เอานะ ทรงเหมือนดีแต่เด็กเหมือนเดิมพักก่อน เอาหน่อย อาโตย อาโตย เออ วายสองหน่อยปั๊บ
さすがだわ。
เออสวย ตัวคูณเพิ่ม คิว หนึ่ง เค หนึ่ง ไม่มีซักตัวทั้ง Q ทั้ง K
<laughs> お見それしました。
เพื่อน ปั๊บเออวายหน่อยวายแถวนี้หน่อยปั๊บ โอ้โหโอ้โห เหลืออีกสี่หมุนเพื่อนๆครับ
尊敬に値します。
ตอนนี้ยังห่างไกลคำว่าคืนทุนอยู่เลยนะ ต้องจัดหนักมาดอกเดียว A โอเคเจมาก่อนเพื่อนขอเอหรือว่าซามูไรก็ได้ปั๊บ อุ้ยโอ้โห วายไปอยู่ทำไมข้างหลังล่ะเพื่อน
才能がありますわ。
โอ้โดนว่ะ โดนว่ะทรงนี้ สุดท้าย ทรงเหมือนดีแต่ว่าแดกเหมือนเดิม
任務完璧だわ。ようこそ、お客様。お待ちしておりました。
ทรงเหมือนดีเด็กเหมือนเดิม ของแท้ พี จี อ่ะ
ここまでよく頑張りましたね。
ลูคิว ล่มสองป๊าบล่มสองสวยรองเท้าสามผู้หญิงสามไม่มาวะ
<laughs> お見それしました。
เพื่อนขอแบบเต็มจอมาบ้างเร็ว ป๊าบเออ เต็มจอแบบนี้แหละที่รอคอยตัวคูณกระยับไอ้เพื่อนคิวหนึ่งมาเกหนึ่งคิวหนึ่งสวยงามมาดูดอกนี้กันบอกเลยว่าโคตรแน่นบอกเลยว่าโคตรแน่นนะโคตรซิ่งโคตรแซด แบดมาด
尊敬しますわ。
ี มาดี มาดี ฮึ ฮึปะปะปะผ่า
素晴らしい。
หมายเลขมันเกลือ ไอ้เพื่อนนี่แหละที่เราต้องการคือดอกแบบนี้แหละ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยลม แล้ววายไปอยู่แถวหลังซะแล้ว ไอ้ยานึกว่าจะแต้มอีกสักดอก รองเท้า อย่าหยุดยั้งไอ้เพื่อนเทไม่อีกเร็วเหลือหมุนตั้งเยอะ อุ้ย <coughs> ผู้หญิงกับล่มมาว่ะสามร้อย เค หนึ่ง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  ขอลูก เค หนึ่งรองเท้าหนึ่งรองเท้าหนึ่ง เค หนึ่งปั๊บ เค หนึ่งมาโอ้โหรองเท้าหนึ่งรองเท้าหนึ่งรองเท้าหนึ่ง ลูกเจมาขอรองเท้าหนึ่งไงเพื่อน โอ้ยได้อยู่ได้อยู่คูณสามสิบสี่ <laughs> มันต้องแบบนี้
よくここまで。
มันต้องให้บังบ้าง มันต้องจ่ายให้บังบ้างไม่ใช่มึงกินอย่างเดียว
私の刃を恐れよ。
เอาเอาเพื่อนเอามาดิ อีกสองหมุนเพื่อนๆครับ สุดท้าย โอเค เอากลับแบบทบต้นทบดอกไปดิไอ้เพื่อน
終わりは美しいわ。
หกหมื่นห้าว่ะ <laughs> โอเค
ようこそ、お客様。
เดี๋ยวขอทำอะไรสักหน่อยหนึ่งขออนุญาตขึ้นมาที่สี่ร้อยเพื่อนๆครับขออนุญาตสามสิบรอบ
お待ちしておりました。
ขอเน้นๆสามสิบรอบเลยไป มาดูจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ปั๊บ เจ สอง เจ หนึ่ง อุ้ยสวย เจ สอง ปั๊บ เออ เจ สอง มาแถมมา เจ สอง ไอ้ยาได้คูณหก เค
尊敬に値します。
สองพันแปดเพื่อนครับ แปดร้อยล้ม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 โอ้ยไอ้เพื่อนขอร่มร่มตรงนี้ ยา
さすがだわ。
อุ้ย ลูกคิว ปั๊บ คิวลายๆไม่ลงว่ะ
才能がありますわ。
เจ สาม สวย scatter ตัวเดียวเพื่อนดอกที่เรารอคอยไอ้เพื่อน ไว้รอต่อไป <laughs> รอต่อไป จ้า โอเคมาเดี๋ยวแถมหนึ่งไม้ครับเพื่อนๆครับในเบสหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิม ไป จบแยกย้ายครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้คือเกินเป้ามาแล้วแต่มาดูมันจะบวกให้เราเพิ่มหรือเปล่านะ
この瞬間を大切にしましょう。
หมานหมานมาเพื่อนครับ ปั๊บผู้หญิง ขอวายวายสามปั๊บอีช้าผู้หญิงมาลงส่งซ้ำเหล่าทำไมอ่ะ ขอเหมือนเดิมหนึ่งดอกเร็วขอเหมือนเดิมหนึ่งดอก ขอเหมือนเดิมหนึ่งดอก ปั๊บ โอ้ย คิวปั๊บ สวยงาม ขยับตัวคูณไปผู้หญิงสามปั๊บ ลูกโอ้ยขอขอผู้หญิงสามก่อน ผู้หญิงสามไม่มาวะ
尊敬しますわ。
รู้เรื่อง
<laughs>
เจ็ดพันกว่าโอเคอย่างน้อยคือเจ็บตัวไม่เยอะอีกหกหมุนมาดูจะมีดอกใหญ่ให้เราสักดอกไหม
この満足感は最高だわ。
ตัวคูณกับลิอู้ยอุ้ยล่มหนึ่งล่มหนึ่งล่มหนึ่งล่ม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 หนึ่งขอล่มหนึ่งไอ้เพื่อนล่ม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 หนึ่งมาปั๊บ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 จบ แบบนี้แยกย้าย <laughs> แบบนี้แยกย้ายว่ะ
よくここまで。
แบบนี้แหละที่เราต้องการ
<laughs> 素晴らしい。
รู้เรื่อง อีกห้าหมุนเพื่อนครับ ขออีกหนึ่งดอก ขออีกหนึ่งดอก ลูกคิว <laughs> เมื่อกี้เราประเดิมช่องใหม่มันกินบังไปสามหมื่นเพื่อนครับ
さすがだわ。
ตอนนี้เราเอากลับแบบทบต้นทบดอกเลยเออเอาดิ มาดิ คูณสามสี่แล้ว
才能がありますわ。
<laughs> ปัง
任務はすべて、感情は無用。
ล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จแล้วว่าจากที่ไม่แตกหนักๆเลยตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้ว โอเคเพื่อนๆครับประสบความสำเร็จ
任務完璧だわ。
โอ้โหที่เสียไปเมื่อกี้สามหมื่นเราเอากลับแบบสะใจกันไปเลยทีเดียวเชียวเพื่อนๆครับโอเค
ようこそ、お客様。お待ちしておりました。
แก้ดีแหละที่เราต้องการ เดี๋ยวเราไปซ้ำในในช่องใหม่กันอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันเพื่อนๆครับคลิปนี้ประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจมากันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับเกมนี้บอกได้คำเดียวว่าโคตรสะใจไอ้เพื่อนเอ้ย